เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have CPU I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มา 8 ปีกูไม่ทำตามใคร แค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไป รับสายลูกค้าอย่างเร็ว หรือว่าจะตอบออนไลน์ ตอนนี้พวกกูon air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใด ตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจอง ซื้อร้านนี้เหมือนมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับคอมึงมาแลบจากปากกูต้องสละผ่านบ้อง หลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have CPU I have CPU CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have CPU I have CPU
CPU มีทุกรุ่นบริการดีหลักการขายแต่ต่อเล่นเกมลื่นปืนเพราะประกอบมาตามสาย
<coughs> ไปยัง สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยในวันพุธนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วย ฝากพิมพ์ตกใจ Notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVECPU นะครับ มีข่าวมาบอก iHAVECPU เข้า Dis Shop เรียบร้อยแล้ว และก็กำลังที่จะทยอยลงสินค้า บางท่านบอกว่า พี่บางทีอยากได้สเปคนู้นสเปคนี้อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะสั่งผ่าน Dis Shop ได้นะครับ โดยที่ให้แอดมินเนี่ยสามารถที่จะสร้างราคาขึ้นมาได้หมายความว่า make ราคาขึ้นมาได้ แล้วก็ใช้ผ่อนผ่าน Dis Shop แล้วเราก็จะส่งกันเองอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าถ้าพี่ลงสินค้าครบทุกอันนะมันจะเยอะเพราะมันจะเวียนหัวมากดังนั้นเนี่ยอยากได้อะไรแล้วผ่อนผ่าน Dis Shop อะไรเงี้ยพี่พูดตรงๆเลยว่า แนะนำให้แชทคุยกับแอดมินนะครับแล้วบอกว่าผมอยากซื้อตัวเนี้ย50,000แบบผ่อนสมมุตินะครับเครื่องราคา 50,000ผมอยากซื้อตัวนี้แบบผ่อน อยากผ่อนใน Dis Shop แอดมินก็จะสร้างของราคา 50,000 มาให้นึกออกไหมฮะซื้อของราคา 50,000 มาให้แล้วลูกค้าก็ไปผ่อนใน Dis Shop เอาผมเองก็ประกอบเครื่องราคา 50,000 ให้นึกออกไหมฮะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยใครอยากผ่อนผ่าน Dis Shop แล้วติดปัญหาที่ไม่มีสินค้าไม่ใช่ปัญหาครับทัก inbox ไปได้เลยแอดมินไปได้เลยทัก Facebook Line อะไรทุกทางที่เป็นช่องทาง iHAVECPU สามารถที่จะดูแลให้หมดนั่นเองนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ iHAVECPU ด้วย iHAVECPU อยู่ใน Dis Shop iHAVECPU อยู่ใน Mercular iHAVECPU ใน Shopee iHAVECPU ใน Lazada ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU TikTok อะไรมีอย่างนี้หมดนะครับ แล้วก็โอนเต็มจำนวนได้เหมือนเดิมครับลด 3% เหมือนเดิมครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้รับเองรามอินทราได้มาประกอบที่รามอินทราได้ทุกอย่างตามมาตรฐานของ iHAVECPU นั่นเองนะครับเครื่องจะส่งวันนี้ทั้งหมด6น่าจะโอ้60มั้งครับวันนี้ฮะเครื่องพร้อมจอตรงนี้บางคนกังวลว่าถ้าเป็นชุดน้ำพี่เปาจะแพ็คยังไงจะมีปัญหาตอนขนส่งไหมหนึ่งเลยพี่ทำประกันนะครับหนึ่งเลยคือพี่ทำประกันสองเลยพี่จะแพ็คอย่างนี้และข้างในแม่งโคตรหนาแล้วก็ ข้างนอกก็จะแพ็คอย่างนี้แบบหลาย ๆ ชั้น คือต้องป้องกันเต็มที่ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ทำประกันด้วยทำประกันตามมูลค่าเครื่องนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน จอก็จะแพ็คอย่างนี้ ทุกอัน ถ้ามีจอเพิ่มเราก็จะแพ็คอย่างนี้ทุกอันนึกออกไหมฮะ เราจะแพ็คอย่างแบบดี แล้วก็เครื่องพร้อมจออยู่โซนตรงนั้น กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนที่พี่บอกทุกครั้งเลยฮะ มันจะอยู่ตรง เอาไปทั้งหมดเลย ลูกค้าสั่งยังไงได้อะไรไปอย่างนั้นทั้งหมดนั่นเองนะครับ เครื่องพร้อมจอเครื่องเดียวๆอยู่นี้งาน Shopee งานลาซาด้าอยู่ตรงนู้นนะครับ คราวนี้ คร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้กัน เครื่องนี้พี่ว่าน่าจะหนักที่สุด ในเดือนนี้ 300,000ฮะ 300,000จะเป็นตัวไหนคร่าวๆ Corsair เคสก่อนดีกว่า เคสตัวรุ่นใหญ่ที่สุด คือ Corsair 7000D ครับ นี่คือตัวเคส Corsair 7000D รุ่นที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมันมี Corsair 5000D เล็กลงมาคือ Corsair 4000D 4000D ตอนนี้ ถ้ามันขาดตลาดลองดู NZXT H710 ก็ได้สวยเหมือนกันใหญ่เหมือนกันนั่นเอง แล้ว Corsair 5000D นี่คือใหญ่เท่ากับตัว NZXT H710 เลยนะครับ นี่คือ Corsair รุ่นที่ใหญ่ที่สุดของ Corsair คือ 7000D และเป็น 7000D ตัว Airflow ข้างหน้าจะเป็น ตัว Airflow เป็นรูอย่างนี้ระบายความร้อนนะครับ ข้างใน เนี่ยจะเป็นขาวตัดดำนะครับ Power Supply Corsair HX 1200 1200 วัตต์ 80 plus Platinum ประกัน 10 ปี 1,200 วัตต์ 80 plus Platinum ประกัน 10 ปี ถอดสายได้หมดทุกเส้น เป็นรุ่นที่ดีที่สุดของซีรีส์ HX ใน Corsair CPU แน่นอนฮะระดับเครื่องนี้ต้องเป็น Threadripper นะครับ นี่คือ AMD Ryzen Threadripper แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้มันคือตัวรองท็อป มันจะเป็นตัว Threadripper 3970X ตัวนี้คือ AMD Ryzen Threadripper 3970X 32 core 64 Thread Cache 144 เมกะไบต์ CPU ตัวเดียวครับ 32 core 64 Thread ถ้าเป็น 3990X มันจะเป็น 64 core 128 Thread นั่นคือตัวที่แรงที่สุด ราคาต่างกัน 2 เท่าเช่นเดียวกัน แต่นี่คือ 3970X 32 core 64 Thread เยอะกว่า 5950X Ryzen 9 นะครับ 2 เท่า ใช่ดิ 32 core 64 Thread ตรงนี้นะครับ นี่คือ Ryzen Threadripper 3970X Mainboard ROG Zenith 2 Extreme Alpha นี่คืออีกหนึ่งเมนบอร์ดที่สุดแล้วของ ROG ใน Socket TRX 40 ตรงนี้ chipset TRX 40 Socket TR4 แล้วแหละง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็น ROG เรียบร้อย RAM Support Octa Channel หรือว่า 8 Channel ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณใส่ RAM 8 แถวครบเนี่ย มันจะรันในระบบ Octa Channel 8 Channel แต่นี่คือ Quad Channel นะครับ Quad Channel ใส่เข้าไป ปึ้มเข้าไป แรมที่เห็นอย่างนี้เป็นแรมสีเงินนะครับ เป็นแรมสีเงินกับรุ่นที่แพงที่สุดของ G-Skill Trident Z แพงที่สุดคืออะไรฮะ G-Skill Trident Z Royal เรียบหรูดูแพง เป็นแรมขนาด 128 กิกนะครับ เครื่องนี้แรมขนาด 128 กิกที่เห็นไหมฮะ แรม 128 กิก bus 4,000 CL 18 22 22 1.4 โวลต์แพ็คนี้ประมาณ 60,000 เฉพาะแรม 128 กิก G-Skill ก็คือเป็นตัวท็อปที่สุดแล้ว ตรงนี้จะฉาบตัวเงินเป็นเงินอย่างนี้ ตัวจริงสวยมากนะครับ เหมือนแบบมันเหมือนอัญมณีแล้วก็ตัวเพชรข้างบนนี้จะมีไฟ RGB มันแสดงถึงความแบบเป็นแบบ VIP อะไรเงี้ย แรมเป็น G-Skill Trident Z Royal นะครับหนึ่งความจุรวมทั้งหมด 128 กิก บอร์ดผมบอกไปแล้ว มีจอบอกอุณหภูมิตอนนี้ว่า CPU temp ตอนนี้ประมาณ 40 องศา ตรงนี้มีเขียนว่า Zenith 2 มี Heat Pipe ระบายความร้อนทุกอย่างนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อครบทั้งหมดอยู่แล้ว ตามสไตล์ Zenith 2 อยู่แล้ว การ์ดจอเป็น iShield by Inno 3D GeForce RTX 3090 ครับ ตัวนี้ RAM 24 กิกครับ 4 พัดลม ระบายความร้อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีพัดลมจิ๋วระบายอีกนะครับ นั่นคือตัวที่ท็อปที่สุดของ iShield ตอนนี้ฮะ 3090 RAM 24 กิก ใส่สาย power 8 pin 8 pin 24 pin ตัวนี้คือปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกฮะ power supply ผมบอกไปแล้วคือ HX 1200 วัตต์ Samsung 980 Pro ขนาด 2 เทฮะ Read Speed 7,000 เมก Samsung 980 Pro ของ Samsung แล้วนะครับ2เทของ2เทราไบต์แล้วก็ฮาร์ดดิสก์จาก Seagate ตัว Skyhawk อีก 4 เท ที่จริงแล้วเครื่องนี้จริงแล้วถ้าเรามันรวมจอแบบ หัวเว่ย28 นิ้วด้วยเมาส์ MX Master ด้วย Corsair K70 G737 G773 คือตัวหูฟังตัวอย่างนี้ด้วยประมาณ 300,000 ประมาณ 330,000 แต่ว่าผมหักออกทุกอย่างเพราะว่าให้ดูเฉพาะเครื่องอย่างเดียวคือประมาณ 300,000 นั่นเองนะครับหรือ 200,000 ปลายๆนี่คือเครื่องนี้ถามว่าเครื่องนี้พิเศษยังไง เห็นโลโก้นี้ไหมครับ iHAVECPU เจ้าของเครื่องนี้ เป็นคนออกแบบโลโก้ iHAVECPU ให้พี่นะครับนี่เป็นคนออกแบบโลโก้ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้ สมใจน้องเขาเลย เพราะว่าน้องเขาทำงาน แถวแถวพวกแบบออกเกี่ยวกับออกแบบกับการ render อะไรเงี้ยต้องขอบคุณน้องมากด้วย อันนี้โลโก้พี่ออกแบบ เขาไม่ได้คิดตังค์นะครับ ก็เหมือนเขาซื้อของผมนานแล้วประมาณ 5-6 ปีแล้วเขาก็เลยออกแบบโลโก้นี้ให้ ผมก็เลยใช้มาอยู่จนปัจจุบันนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้พูดง่ายคือ เป็นเครื่องของคนที่ออกแบบ iHAVECPU ให้โลโก้ iHAVECPU ให้นั่นเองนะครับ ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับ ประมาณ 300,000 เครื่องนี้จบแล้ว 3970X Zenith 2 Extreme Alpha RAM 128 3090 HX 1,100 1,200 วัตต์ 80 plus Platinum Samsung 980 Pro 2T นะครับ ตรงนี้ อ่ะ อันนี้อาจจะหนักไป 300,000 อันนี้ แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง แสนหนึ่งจะมาในโทนสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าลดเคสลงเหลือเท่ากับตัว Corsair 5000D นะครับ Corsair 5000D หน้าเรียบอย่างนี้ CPU เป็น Intel Core i7 ครับ กลับมา Intel ละ เป็นแบบ mainstream แล้วคือปกติคือ Desktop ละ i7 11700KF 8 Core 16 Thread Turbo 5 Gig Mainboard ROG ฮะ Mainboard ROG Strix Z590A Gaming Wi-Fi ถ้าลงท้ายด้วย A คือมันจะเป็นสีเงินนะครับ Z590A Gaming Wi-Fi ก็คือเต็ม ภาคจ่ายไฟเต็ม M.2 Armor เต็ม มีโลโก้ ROG ปรับไฟได้ผ่านASUS Aura Sync หรือว่า Armoury K8 สามารถ Armoury Case สามารถที่จะปรับได้นะครับ แรมสีขาวครับ 32 กิกจาก Corsair Vengeance RGB Pro SL Bus 3,200 MHz ใส่เข้าไป อย่างที่บอกเครื่องนี้มาในแนวโทนขาวทั้งหมด ถ้าการ์ดจอขาวนี่จบเลยฮะ แต่ไม่มีการ์ดจอขาว ดังนั้นการ์ดจอจะเป็น Galax ตัว GeForce RTX 3070 Ti ตัว One Click OC ชุดน้ำ 3 ตอนกับ ROG Strix LC 360 ตัว RGB สีขาวนะครับ สีขาวหม้อน้ำ 3 ตอนตรงนี้ มันมีสุดกว่านี้คือตัว Ryujin 2 นะครับ พี่ไม่มีของเพราะที่มันมีจอที่พี่เคยไลฟ์สดจำได้ไหมฮะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็น 3 ตอน 360 มม ของ ROG Strix LC 360 หม้อน้ำ 3 ตอนครับพัดลม 3 ตัว ระบายความร้อน มีไฟ RGB ตรงนี้ มีไฟตรงนี้ นี่ ไฟตรงเมนบอร์ด ROG CPU ROG Box CPU ROG Power Supply เป็น ROG เช่นเดียวกัน คือ ROG Strix 850 วัตต์ 80 plus Gold ประกัน 10 ปี ถอดสายได้หมดทุกเส้นนั่นเองนะครับ Samsung 970 Evo Plus ครับ ขนาด 500 กิก แค่นี้จบเลยนะครับ ประมาณ100,000 i7 700 KF Z590A Gaming RAM 32 3070 Ti ชุดน้ำ 3 ต่อจาก ROG Strix LC 360 RGB เคส Corsair 5000D ลองพิจารณาดูได้ว่าตัวเองนั้นอยากได้เคสขาวๆประมาณนี้หรือว่า drop สเปคลง ถ้าเป็นผมอาจจะ drop ลงเหลือ 3060 สมมุตินะครับ เมนบอร์ด B560 Power Supply 700 วัตต์ CPU i5 เราก็จะ save งบได้มากกว่านี้ แล้วแล้วแต่ลูกค้าว่าอยากให้เป็นแบบไหน นี่คือชุดน้ำระบบที่ผมพูดมานี่คือชุดน้ำระบบปิดทั้งหมด แล้วพอผมพูดถึงชุดน้ำระบบเปิดนะครับ ชุดน้ำระบบเปิดอย่างเครื่องนี้ประมาณ 60 ถ้าไม่เอาชุดน้ำลดลงไปประมาณ 8,000 เดี๋ยวประมาณ 50 เคส Lian Li Dynamic 011 นะครับ Dynamic 011 คือเป็นเคสที่เกิดมาที่ผมใช้กับชุดน้ำโดยตลอดคือทรง cube มันจะไม่สูงจนเกินไปนัก เพราะว่า power supply นั้นหลบอยู่ด้านหลังทำให้เคสจะมีความที่จะกว้างขึ้น แต่ความสูงก็จะไม่สูงนะครับ ความสูงของเคสจะพอๆกับขนาดของเมนบอร์ด นี่คือขนาดของเมนบอร์ดตัว B560 Plus ขนาด ATX จาก ASUS Prime นั่นเอง นี่คือเมนบอร์ด แล้วก็ RAM เป็น Corsair Vengeance RGB Pro SL ขนาด 16 กิกที่ bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์สีดำปกติอยู่แล้ว CPU เป็น i5 11 400 นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 11 แล้ว 11 400 integrate การ์ดจอมาด้วย น่าจะเป็น 630นะผมจำไม่ผิดนะครับ UHD 730 จาก Intel ระบายความร้อนด้วยชุดน้ำระบบเปิดจากบาสกิหม้อน้ำ3ตอนตรงนี้ 360 มม นะครับ ปั๊มน้ำจากบาสกิปั๊มน้ำปั๊มขึ้นไปผ่าน flow ตรงนี้ปุ๊บ น้ำร้อนไหลเข้าหม้อน้ำปุ๊บ แล้วก็ไหลออกกับนี้ จบประมาณนี้นี่คือชุดน้ำระบบเปิด Power Supply Antec 650 วัตต์อะตอมการ์ดจอ 3060 Ti จาก Galax One Click OC นั่นเอง 60,000เหรอ โอเค เครื่องนี้ 80,000 นะครับ ประมาณ 80,000 แต่กลับมาที่ชุดน้ำระบบปิด ซึ่งไฟ RGB จะค่อนข้างน้อยเพราะว่ามีแค่พัดลมหน้าเคสกับตัวแรมเท่านั้นเอง CPU i7 11 700K สุดของ i7 Turbo 5 GB 8 Core 16 Thread Mainboard Z590 จริงๆ แล้วถ้างบเยอะสามารถที่จะเพิ่มสเปคเมนบอร์ดได้ สมมุติว่ามันอาจจะเป็น Z590 UD ของ Gigabyte อันนี้ลูกค้า Request ขอเปลี่ยนมาเป็น Z590 Aorus Elite นั่นเองนะครับนี่คือจะบอร์ดก็คือจะมีภาคจ่ายไฟเยอะกว่าเดิม heatsink อะไรกว่าเดิมสวยกว่าเดิมฟังก์ชันเยอะกว่าเดิมปรับแต่งใน BIOS ได้เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ แรมก็เปลี่ยนได้ นี่คือ Thermaltake ToughRAM Z1 RGB bus 3,200 MHz 8 กิก 2 แถว 16 กิก ประกัน Lifetime อะไรอย่างนี้ การ์ดจอ 3070 จาก PNY นะครับ M.2 NVMe เป็น WD Black SN 750 ขนาด 500 กิก 3430 Hard Disk Drive 1 T ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้จบแล้วประมาณ 80K CPU i7 เศษ 700K 8 Core 16 Thread Turbo 5 กิกกับการ์ดจอ 3070 ก็คือเอาไปเล่น 2K ได้แบบสบายๆ ชุดน้ำระบายความร้อนระบบปิดเป็นของ Arctic Liquid Freezer 2 240 ชุดน้ำ2ตอน 240 มม แบบนี้หม้อน้ำหนา 3.8 เซนติเมตรพัดลม 2 ตัวระบายความร้อน Cable Management ดีมาก สายพัดลมล่วงถูกรวบลงมากับสายยางตรงนี้ฟึบเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บ ใส่ ปลั๊กแค่ตัวเดียวปุ๊บทุกอย่างทำงานได้ตามปกติทั้งปั๊มทั้งพัดลมทั้ง พัดลมหม้อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับฝากเครื่องนี้ไปด้วยน้ำปิดน้ำเปิด ก็คือพูดง่ายๆคือไม่ว่าจะทำราคาเท่าไหร่ก็ iHAVECPU ก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนได้นั่นเองนะครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมปรับสเปค ลดสเปคเพิ่มสเปค ตามงบประมาณที่ทุกคนมีนะครับ จัดได้หมดที่ iHAVECPU ฮะพร้อมกับบริการหลังการขายที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเองพยายามจะทำได้ดีที่สุดอยู่แล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับสวัสดีฮะ